สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับภาษาเยอรมันกับ Jacky เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาดูตัวนี้นะคะ นั่นก็คือคำเหล่านี้นะคะ พวกเขาแปลว่าอะไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกคำศัพท์นะคะ ในภาษาเยอรมันนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ So คำแรกค่ะคำแรกนะคะJa genau คำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย มีดอเด็ก มีอือแล้วก็นอหนู อ่านว่า dünn นะคะ dünn นั่นเอง แปลว่า ผอมนะคะ dünn แปลว่าผอม เนาะ ตัวต่อไปค่ะ อันนี้คือสระอินะคะอ่ะใบให้แล้ว ตัวนี้อ่านว่ายังไงเอ่ย อือหือ sehr gut ตัวนี้นะคะอ่านว่า dick นะคะ dick แปลว่าอะไร ออกเสียงด้วยนะคะ dick แปลว่า อ้วนนะคะ แปลว่าอ้วน sehr gut ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปมีสระทั้งหมด 2 ตัวนะคะ 1 2 อ่านว่ายังไงเอ่ย เพราะฉะนั้นจะต้องออกเสียง 2 พยางค์นะคะ อ่านว่า อือหือจะมีตัวที่มีชื่อว่าดอเด็กค่ะ ดอเด็กนะคะ ตัว R อย่าสระ A ต้องอยู่ข้างหน้านะคะ CH ติดกันแบบนี้คือคอควาย 2 ตัวนะคะ ตัวนี้คือเสียง ik นะคะ หรือ ich เนาะ dreckig นะคะ dreckig แปลว่าสกปรกนั่นเองนะคะ สกปรกไม่สะอาด ตัวต่อไปค่ะ มีสระแค่ตัวเดียวนะคะ เราจะต้องออกเสียงเป็นสระครั้งเดียวก็คือออกเสียงเป็นตัวพยางค์เดียวนะคะ ตัวนี้คือดอเด็กค่ะ ตัวนี้คือสระอูเนาะ ตัวนี้มอมา ถ้ามันอยู่ติดกันแบบนี้เราแปลแค่ครั้งเดียว เพราะว่าตัว m ตัวนี้มันไม่มีตัวไหนเพิ่มเติมข้างหลังนะคะ เราก็จะแปลแค่ตัวเดียว อ่านว่า dumm นะคะ แปลว่าไม่ฉลาดนะคะ ไม่ฉลาด ตัวต่อไปค่ะ อ่านว่ายังไงเอ่ย แล้วมีสระอยู่ทั้งหมดกี่ตัว ตัวนี้นะคะ SCH เราจะออกเสียงเป็น ch ตัวนี้ลอลิงค่ะ ตัวนี้สระเอา อ่านว่า schlau นะคะ อ่านว่า schlau schlau แปลว่าฉลาดนะคะเนาะ schlau ฉลาด โอเค Dünn ผอมค่ะ Dick อ้วน Dreckig สกปรก Dumm ไม่ฉลาด Schlau ฉลาดค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปตัวนี้คือคอควายนะคะ ตัวนี้ลอลิง ตัวนี้สระอู ตัวนี้กอไก่ อ่านว่า klug นะคะ klug ก็แปลว่าฉลาดเหมือนกัน คำว่าฉลาดมันมีหลายคำนะคะ แล้วแต่ว่าเราจำคำไหนได้เราก็ใช้คำนั้นนะคะ แต่เวลาฝรั่งพูดเราไม่รู้เลยว่าเขาจะออกเสียงหรือใช้คำไหน เพราะฉะนั้นเราต้องรู้หมดนะคะ โอเค คำที่ 7 ค่ะ คำต่อไปเนาะ ตัวนี้คือตัว H นะคะ ตัวนี้สระเอ ลอลิง ตัว L นะคะ เพราะฉะนั้นอ่านว่า hell hell นะคะ แปลว่าสว่างนั่นเองนะ So ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้คือดอเด็ก ตัวนี้คือสระอูนะคะ N คาอยู่ติดกันแบบนี้นะคะ ตัว N จะกลายเป็นงองู ดุง แล้วก็จะมีคอควายค่ะ แล้วก็จะมีสระเอเนาะ แล้วก็ลอลิง อ่านว่า dunkel นะคะ dunkel แปลว่ามืดค่ะ นะคะ มืด ตัวต่อไปค่ะ เราลองดูสระดูค่ะ สระมีกี่ตัวนะคะ สระของเรามีกี่ตัวอ่ะตัวที่หนึ่งตึกตึกมี 3 ตัว เพราะฉะนั้นออกเสียง 3 เสียงนะคะ ถ้าสระอยู่ข้างหน้าเราจะแถมออ่างให้เขาด้วย A นะคะ จากนั้นตัวนี้คืออันที่ 2 คือลอลิง แล้วก็สระเอ เอเล แล้วก็กอไก่สระอาค่ะกอไก่ แต่ถ้ามันมีตัว n อยู่ข้างหลังจะให้มันเป็นอันเลยนะคะ สระอันแล้วก็ทอทหาร อ่านว่า elegant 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 คือหรูหรานะคะ ดูแล้วหรูเนาะโอเคค่ะ คำต่อไปค่ะ คำต่อไปสระมันอยู่ข้างหน้าเราก็แถมออ่างให้มันก่อนนะคะ แล้วก็สระเอ แล้วก็ ng คืององูอ่านว่า eng eng นะคะ แปลว่าแคบนะคะ แปลว่าแคบนั่นเอง โอเค สรุปค่ะ klug ฉลาด hell สว่าง dunkel มืด elegant หรู eng แปลว่าแคบนั่นเอง